So love me like you do, love, love, love me like you do.
รออีกรอบนะเดี๋ยวเราจะลอง400กันนะ ตัว400นะทุกคน โอ้โหคือแบบ เจี้ยงวะ <laughs> หรือว่ากูเกิดมาสูงดูเรือนไมล์ก่อนเลย นี่โคตรจ้าบน้องๆมีไฟ ABS แล้วก็ไฟเครื่องยนต์ เฮ้ยใครไม่ได้เข้าเกียร์ไว้วะเนี่ย คอยดูพี่ไม้ขี่นะ <laughs> รอบนี้สุดบอกเลย ไปกับอาจารย์นะ โอ้โหเหี้ย <laughs> ยกดิยกดิ โอ้ยคือตัว400คือแบบสุดบอกเลยว่า400แม่งสุดสุดกว่าตัว200อีก เมื่อกี้เราลอง200ในตัว naked โอ้ยคือแบบนิ่งจัด โอ้ยเกินมาลงมาจานไป โคตรสุด โอ้ยโอ้ย วัยรุ่น KDM มาน้องๆ โอ้ย หมาหมาหมา โอ้ยอาจารย์ไม้นี่สุดจริงนะทุกคนนะ เวลาการขับขี่ เรื่องยกขอยบอก <laughs> เฮ้ยแต่คลัตช์คือนุ่มมากเลย400เหมือนกันเลย แล้วคือเสียงแบบอย่างแน่นนะนี่ขนาดท่อเดิมนะ ถ้าเป็นท่อแต่งนะมึงเอ้ย หรือสาวอยู่ข้างหน้าทุกคนสาวอะ นี่เบิ้ลโชว์มะโชว์แมวที่เนี่ย แต่ชอบสุดเลยนะในอันนี้นะคือระบบคลัตช์คือแบบ เหมือนคันน้ำมันอะ โอ้โหถ้าได้ไปใส่ R1 หรือ R15 นะ คือแบบสุดเปิดแล้ว โอ้โห หมวกกันน็อกคือแบบยังเท่น้องๆ เอาแล้ว <laughs> ไปยกอย่างเดียวเลยอาจารย์ไหม ยกไหมยกไหม <laughs> โอ้ย <laughs> รถโอ้ยเกียร์ม้าตื่นเนี่ย <laughs> สุดจริงของจริงอะน้องๆ โคตรสุดบอกเลยยังสุดอะ อ้าย พอหอมปากหอมคอแล้วน้อง กูชอบระบบคลัตช์ชิบหายเลย พอหอมปากหอมคอเฮ้ยมีเรือนไม้ข้างล่างด้วย
แรงไหมคันนี้แรงไหม
แรงพี่
แรงมันเป็นเครื่องเดียวกับตัวนู้น
ล่ะ
แค่ข้างหน้ามันอะข้างหน้ามันรุ่นเนี้ยมันหนักแค่นั้นเองมันเลยแบบออกตัวเราเลยไม่รู้สึกแบบไอไม่รู้สึกว่ามัน
อ๋อ โอ้ยแต่ บิดของพี่บิดเป็นยกเป็นยกเลยอะ
อ่าที่ขี่อะเป็นโหมด supermoto
<laughs> อ๋อ
มันจะมีสองโหมดมีโหมด road กับโหมด supermoto แต่ว่าโหมด supermoto อะมันจะแรง
เฮ้ยแต่ผมชอบระบบคลัตช์มันเว้ยพี่คลัตช์แม่ง ยังนิ่มอะ